มาแล้วพี่น้องมาแล้วประกาศข่าวด่วนและข่าวดี ซึ่งบอกเลยว่าเป็นข่าวดีมากๆ แล้วก็เชื่อว่า FC แฟนคลับหลายๆท่านหลายๆคนอยากสิเห็นอย่างแน่นอนพี่น้อง อีหยังวะตินะคะ ล่าสุดพี่น้องสำหรับทางด้านบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าไม่ได้เจอกันนานโตเป็นสาวแล้วอีหล่า เอ็นดู นางถามว่าเมื่อไหร่โตเกียวมิวสิกจะเชิญหนูไปบ้าง ได้มาแน่ลูก เร็วๆนี้พะนะพี่น้องเป็นจั่งใดสำหรับทางด้านบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้แล้วก็ได้มีการลงรูปคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ บอกคักบอกแน่ขนาดนี้ประกาศชัดเจนขนาดนี้นะคะว่าเร็วๆนี้จะได้รับเชิญอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปโตเกียวมิวสิกอย่างแน่นอน แล้วย้ำพร้อมเด้อค่ะพี่น้องว่าเร็วๆนี้ได้มาแน่ลูกพะนะพี่น้อง เฮามารอเบิ่งกันเลยนะคะว่าสิเป็นจั่งใดสำหรับทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลายๆท่านหลายๆคนก็คือสิพากันรู้จักเพิ่นดีเนาะพี่น้องเนาะนะคะในตอนนี้อายุ 24 ปี แต่ว่าถือว่าประสบความสำเร็จนะคะในอายุยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะมีฮอดบ้านมีฮอดรถเป็นหัวหน้าวงนะคะเป็นเจ้าของค่ายเพลงนะคะสำหรับทางด้านบอสบิ๊กนี่อายุส่ำนี้แต่ว่ามีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็เฮ็ดได้ขนาดนี้ ถือว่าเก่งมากๆเชื่อว่าหลายๆคนก็คือสิพากันอิจฉาเพิ่นพี่น้องนะคะ ทางด้านบอสโจยมนิลนะคะเพิ่นก็ได้มีการสอบถามทางด้านบอสบิ๊กไปนะคะ ในหลายๆเรื่องด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็รวมถึงนะคะได้มีการชื่นชมทางด้านบอสบิ๊กไปนะคะว่าเก่งมากๆ อายุแค่นี้นะคะอายุแค่นี้นี่แต่สามารถเป็นหัวหน้าวง เป็นเจ้าของค่ายนะคะแล้วก็ทัศนคติอะไรรวมๆแล้วคือดีมากๆ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีดราม่ามาหาเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางด้านบอสบิ๊กแล้วก็ว่ากันว่ามีเรื่องเข้ามาดูซะเหลือเกินนะคะช่วงก่อนหน้านี้ในช่วงนี้ก็ยังมีมาอยู่พี่น้องนะคะก็ต้องยอมรับว่าเพิ่นเก่งอีหลีพี่น้องเพิ่นสามารถผ่านดราม่าผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคมาได้จนมาฮอดซุมื้อนี้นะคะในวัย 24 ปี ถือว่าเก่งและก็สุดยอดบ่หนำซ้ำพี่น้องพาโตเกียวมิวสิกเจริญมากๆนะคะบ่ว่าทางด้านบอสบิ๊กสิโพสต์อิหยังพี่น้องหรือว่าสิมีการโปรโมทอันใดก็ตาม FC แฟนคลับหลายคนก็พร้อมที่สิไปสนับสนุนทุกผลงานพี่น้องนะคะ แล้วนะคะ ในวันนี้ทางด้านบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะได้พ้อกันนะคะ ได้พ้อกันเพราะว่ามื้อนี้ทั้งคู่ก็ไปถ่ายรายการพี่น้อง ไปถ่ายรายการแล้วกะได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ทันทีที่ได้เห็นทางด้านบอสบิ๊กกะถามทันทีนะคะว่า ยามใดโตเกียวมิวสิกสิรับเชิญอุ๋งอิ๋งไปจักเทื่อนะคะ ทางด้านบอสบิ๊กตอบชัดเจนเลยพี่น้องว่า เร็วๆ นี้ได้เจออย่างแน่นอน พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใดนะคะ มารอเบิ่งกัน เชื่อว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนต้องพากันรอลุ้นและกะรอเบิ่งอย่างแน่นอน สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะถือว่าเก่งมากๆ ในวัย 18 ปีนะคะ ในวัย 18 ปี แต่ว่าตอนนี้นี่ถือว่าเป็นระดับซุปตาร์เนาะพี่น้องเนาะนะคะ คันสิเว้าไปแล้วนี่ ถ้าทั้งคู่ได้ร่วมงานกัน เชื่อว่า FC แฟนคลับหลายคนต้องปลื้มหนักมากๆ เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนเก่งทั้งสองคนมาเจอกันนะคะ คนเก่งอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องก็เก่งมากๆ ในวัยของน้อง อย่างทางด้านบอสบิ๊กเพิ่นกะเก่งในฉบับเพิ่น ในวัยของเพิ่นพี่น้องนะคะ ถือว่าคนเก่งนะคะ เชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคันได้มาร่วมงานกับโตเกียวมิวสิกพี่น้องนะคะ มาถูกรับเชิญในโตเกียวมิวสิก เชื่อว่าต้องปังอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะนี่แหละค่ะ สำหรับทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ตามที่เฮาได้พากันติดตามเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่เก่งและแกร่งมากๆ ในเรื่องของการเฮ็ดหน้าที่การทำงานของเพิ่นพี่น้องนะคะ คือว่าไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ทำหน้าที่ของตัวเองแบบเต็มที่นะคะ แล้วก็นี่ละในรายการหมอลำไอดอล หลายๆ คนก็คือสิได้เห็นเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าถือว่าเก่งมากๆ นะคะ สมแล้วล่ะที่เพิ่นมีซุมื้อนี้ได้นะคะ บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของทัศนคติเองก็ดี ตามที่เฮาได้ติดตามเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิรู้นะคะว่าลูกทีมเพิ่นหรือว่าคนที่ได้ร่วมงานนำเพิ่นนะคะ ทุกคนนั่นล่ะค่ะพี่น้อง สิแบบสำบายใจนะคะ เพราะว่าทางด้านบอสบิ๊กนี่เพิ่นสิแบบเหมือนแบบว่าเข้ากันได้กับทุกคนพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่จั่งซี้นะคะ เพิ่นสามารถเข้าได้กับทุกคน ไม่หยิ่งไม่แบบถือตัวพี่น้องนะคะ แบบใครอยากปรึกษา อะไรคนในลูกทีมจั่งซี้นะคะ อยากปรึกษาหยังก็เชื่อว่าทางด้านบอสบิ๊กเพิ่นก็พร้อมที่สิให้คำปรึกษาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาได้เห็นการทำงานของเพิ่นแล้ว มิน่าล่ะลูกทีมถึงอยากจะอยู่กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ อายุ 24 ปีพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นี่บอกเลยว่าเก่งมากๆ งานนี่แบบติดต่อมาแบบรัวๆ ปังๆ นะคะ คิวการคิวงานนี่ถือว่าสุดฮอตสุดปังบ่ธรรมดาพี่น้อง กะขอชื่นชมนะคะ ขอชื่นชมสำหรับทางด้านบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ นั่นละพี่น้องกะยืนยันแล้วพี่น้อง ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับไปนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดี ทางด้านบอสบิ๊กออกมาโพสต์นะคะว่า นี่ละอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสิได้มารับเชิญนะคะ ในโตเกียวมิวสิกเร็วๆ นี้อย่างแน่นอน ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ นะคะ มาเบิ่งกันพี่น้องว่า FC แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจั่งใดแน่นะคะ ทางด้านแม่หมีภูก็ได้มีการเคลื่อนไหวคือกันพี่น้อง ทางด้านแม่หมีภูก็ได้มีการเคลื่อนไหวนะคะว่ารอแล้วนะคะ บิ๊กกี้ ฟ้าวเอิ้นน้องไปแจมนะคะ นี่ FC ผู้นี้บอกว่าจะรอดูอีหล่านะคะ นะคะ รักทั้งสองจ้ะนะคะ น่ารักมากค่ะ น้องน่ารักนะคะ น่ารัก ขอให้เฮงเฮงปังปัง ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะลูกนะคะ น่ารักมากๆ ค่ะ บอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกแอนด์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ มาเร็วๆ เด้อน้องอุ๋งอิ๋ง รอรอจ้านะคะ ผู้นี้บอกว่าอยากให้อุ๋งอิ๋งมาจ้า ถ่าอยู่เด้อนะคะ นี่เชื่อว่าการตอบรับนี่ดีอย่างแน่นอนพี่น้อง ต้องมารอเบิ่งกัน รับรองวันนั้นนี่ลุกเป็นไฟพี่น้อง FC แฟนคลับนี่ บ่ว่าสิเป็นของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือว่าจะเป็น FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รับรองนะคะว่าเข้าไปปั่นยอดวิวถล่มทลายอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะทางด้านบอสบิ๊กกะเคยเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งบ่อยมากๆ นะคะ กะได้มีการชื่นชมอุ๋งอิ๋งในหลายๆ เรื่องด้วยกันนะคะ บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของดราม่าจั่งซี้พี่น้อง อุ๋งอิ๋งนี่แบบกะพ้อมาหนักนะคะ ทางด้านบอสบิ๊กกะชื่นชมในตรงจุดๆ นี้ แล้วกะนี่ล่ะ ในวัยแค่นี้นะคะ แต่เฮ็ดให้หลายๆ คนยอมรับ แล้วกะแสดงให้เฮาได้เห็นว่าอายุส่ำนี้นี่นะคะ กะสามารถเป็นแบบในระดับซุปตาร์ได้เนาะพี่น้องเนาะ กะนั่นนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นคนเก่งทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบอสบิ๊กหรือว่าทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ก็ต้องมารอเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใดในวันนั้นนะคะ ถ้าอุ๋งอิ๋งได้รับเชิญบนโตเกียวมิวสิกนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ